ทุกคนวันนี้นะคะเพนจะมาเปิดแก้ว 7 ใบนะคะ ที่เพนซื้อมาแพงที่สุดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเป็นใครบ้าง ราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังจ้า สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Tumblr Me หรือ YouTube Rookie P Chanel นะคะ วันนี้ค่ะเพนก็จะมาเปิดนะคะ ทั้ง 7 ตัวนะคะที่ซื้อมาแพงที่สุดนะคะ ก็คือสืบเนื่องจากวันนั้นได้ไลฟ์สดไปใน YouTube เนาะถึงแม้ว่าจะไลฟ์สดในแบบเรื่องต้นไม้ก็เถอะนะ แต่ก็มีสมาชิก ที่ดูเกี่ยวกับ playlist ที่เป็นแก้วมาด้วยนะคะ ก็มีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วก็ มีการเสนอกันเข้ามาว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ หนึ่งในนั้นก็จะมีคลิปที่เป็นแก้วที่แบบแพงที่สุดที่ซื้อมานะคะ จริงๆก็คิดอยู่ว่าจะทำแพงที่สุดแบบราคาตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้ หรือว่าเป็นราคาที่เราซื้อมานะคะ แต่ด้วยความที่ราคาตลาดมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะบางตัวมันก็ช่วงนี้ไม่มีขายก็ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ขอเอาเป็นราคาที่เพนซื้อมาแล้วกันนะคะ เรามาเริ่มจากใบแรกกันเลย เดี๋ยวขอเอาโพยแป๊บ จดจำชื่อได้ไม่หมดนะคะ อันนี้ น้องคนแรกนี้นะคะ เป็นน้องสี matte นะ ชื่อโคโรแมทนะคะ อันนี้เพนซื้อมาอยู่ ที่ราคา 3,990 บาทค่ะทุกคน น้องคนนี้เลยนะ มันอาจจะเหมือนออกสีชมพู แต่มันคนละสีกันกับชมพูที่ขายในไทยนะ ที่มันออกคู่ชมพูน้ำเงินนะคะ นี่ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเพนเธอไปใกล้ๆดีกว่า ก็ล้มนะ แล้วก็ล้มนะ อ่ะ เราเถิบกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือชมพูนี้ มันออกเป็นแบบมันก็ไม่ชมพูนะทุกคน มันก็ออกแบบกึ่งส้มกึ่งชมพูอะไรเงี้ยนะคะ นี่แบบนี้เลย อันนี้ มันเหมือนเขาแกะสติกเกอร์ข้างหลังออก อันนี้ไม่แน่ใจว่าประเทศอะไรนะ ตัวนี้ก็จะเป็น 3,990 บาทนะคะ โคโรแมทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวที่2 matte grey นะคะ ตัวนี้ซื้อมา 4,000 บาททุกคน อย่าด่านะ คือที่มาเปิดราคาเนี่ยไม่ได้มาอวดรวยหรืออะไรนะ มันก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็แบบ อดๆอยากๆซื้อของไปนะ ถ้าเกิดเด็กๆมาดูก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ แต่อันนี้คือจะมาเปิดราคาให้ดูว่าเฮ้ยเราซื้อไปตอนไหนอะไรเท่าไหร่นะ บางอันก็จะมีพลาดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ อันนี้เป็น matte grey ซื้อมา 4,000 บาท อันนี้คือสีเทาทุกคน สีเทา นะ สีเทานี่ประเทศอะไรไม่รู้นะ ออกสีเทา สวยแหละ แต่เอาจริงๆตัวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ อันนี้พูดตรงๆ แต่เห็นแบบ มีความรู้สึกว่าน่าจะปังอะไรเงี้ยก็เลยซื้อนะ อันนี้พูดตรงๆ ส่วนน้องคนนี้นะคะ ชื่อน้อง แมทไลแลกนะคะ แต่ขอต่อนามสกุลให้เขานิดนึงว่าเม็กซิโกนะคะ เพราะว่าของจากเม็กซิโกนะคะ ก็จะแบบว่าเป็นที่ขนานนามว่าจะต้องแพงจะต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวอันไหนที่มาจากเม็กซิโกเดี๋ยวไปทำอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะ นี่น้องคนนี้คือ แมทไลแลกนะคะเม็กซิโกนะคะ สีชมพูพาสเทลน่ารักน่ารักเลยนะ มาจากเม็กซิโกนะคะ นี่น้องม่วงนะ ดูหลอดก็ม่วงนะคะ สวยๆ อันนี้คือละมุนอยู่ อันนี้นี่คือตั้งแต่ได้มานี่นะ ได้มาพร้อมหนามมิ้นคือตั้งกับบนหัวนอนเลย อ่ะ ราคานะ บอกก่อนว่าณวันนั้นนะคะที่เพนไปแลกใบนี้เพนแลกนะเพนไม่ได้ซื้อ เพนไปแลกมาเนี่ยณวันนั้นเนี่ย ราคามีคนมาขายอ่ะ 10,000 บาทนะคะ แต่เราก็ไม่เอา เพราะเราแบบไม่มีตังค์ซื้อนะคะ 10,000 บาทเนาะ ทีนี้ ตอนนั้นน่ะที่ว่าหนามมิ้นวันแรกที่ออกมามันแรงมากใช่ไหม เขาก็บอกว่า ถ้าใครมีหนามมิ้น4ใบ เอามาแลกน้องม่วงได้1ใบ เพนก็ไปกว้านซื้อหนามมิ้นมาเพิ่มนะคะ อีก4ใบแล้วก็ไปแลก จริงๆได้มา4ละ แล้วก็มันต้องให้เพื่อน1เก็บเอง1อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เหลือ2ใบก็ไม่พอ ก็เลยไปกว้านมาอีกแบบ พอได้ก็ได้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ นั่นแหละได้มา4ใบ แต่เพนไม่ได้ได้ในราคา850นะ เพนได้มา2ใบแรกอะเพนได้มาในราคา 2,190 นะคะ แล้วก็อีก2ใบเนี่ยได้มา 1,990 กับ 1,890 นะคะ อันนี้ก็เป็นราคา resale ณวันที่ออกนะ ซื้อช่วงบ่ายนะคะ มันยังแรงอยู่แต่หลังจากนั้นมันตกใช่ไหมเราก็แบบ คือเราไม่ได้เสียใจนะ เพราะว่าเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจแล้วอะก็คือจบตรงนั้นไม่วุ่นวือไม่คิดย้อนไปแล้วแบบเสียดาย เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจณวันนั้นเวลานั้นเนาะ เราไม่รู้อนาคตเราไม่เสียดาย แต่เราได้บทเรียนว่าอย่าวู่วามแค่นั้นเองนะ แต่ณวันนั้นนะมันต้องแลกกับม่วงเนี้ยมันก็คุ้มนะ เพราะอย่าลืมนะพอวันถัดไปอีก 2-3 วันแล้ว ราคามันตกอ่ะ มันอาจจะไม่มีใครให้แลกก็ได้นะคะ อันนี้นะราคาณวันนี้ที่เพนเห็นมีคนโพสต์ขายนะ มีคนโพสต์ขายน้อยมากนะ ของที่มาจากเม็กซิโกนะ ตัวนี้ขายอยู่ 5,900 บาท นะคะ 5,900 บาท แต่ถามว่าเพนเอา4ใบอะไปแลกอะคุ้มไหม เพนไม่รู้ว่าคุ้มมันคือยังไงอะเพราะว่าอย่าลืมว่า4ใบแรกที่เรามีก็850ใช่ไหม กับ 2,190 2,190 1,990 1,890 ก็คือถัวเฉลี่ยกัน8ใบอะ ลบไป4ใบก็คือได้ใบนี้มาเพนก็ถือเพนไม่รู้ว่าคุ้มไหมในแง่ของมูลค่าหรือตัวเงินนะเพราะว่าคณิตก็ไม่เก่งนะคำนวณไม่เก่งแต่เพนแค่รู้สึกว่าฉันก็ได้มาสีม่วงซึ่งแบบคนมีน้อยนะแบบคนไม่ได้มีเยอะมากใบนี้นะคะก็โอเคนะคะก็ชอบนะรู้สึกน่ารักอันเนี้ยเอาวางไว้ตรงหัวนอนเลยนะ ก็ยังเห่ออยู่ก็ไปไว้ตรงหัวนอนอันนี้คือเอาลงมาถ่ายคลิปนะ ก็คือน้องม่วงไลแลกเม็กซิโกนะคะส่วนน้องคนนี้เพนน่ะ พยายามหาชื่อเราทุกคนอ่อม เขาเขียนว่าบูเรอะบูเรอะก็เพนเลยไม่แน่ใจนะอันนี้เพนขอแบบไม่ชัวร์ชื่อแล้วกันเนาะ แต่มันจะออกสีแบบม่วงก็ไม่ม่วงน้ำเงินก็ไม่น้ำเงินอะแต่มันสวยใบนี้นะคะ ของ รู้สึกจะเกาหลี เหมือนจะมาพร้อมกันรุ่นอันนี้หรือก่อนหน้าอันนี้นิดนึง อันนี้นะคะซื้อมา 6,900 บาทฉันภาวนาขอให้คลิปนี้แฟนฉันจะดู อันเนี้ยซื้อมา 6,900 ตอนนั้นมันออกคู่กับสีชมพู bling bling แบบเนี้ยอีกอันนึงเพนก็เลยเลือกเลยว่าขอสีนี้เพราะสีเนี้ยสีออกโทนเนี้ยไม่มีแต่สีชมพูอ่ะ bling bling อ่ะมันมีแล้วแต่ที่ออกใหม่พร้อมกันรุ่นเนี้ยมันคืออีกเฉดนึงเนาะเพนก็เลยตัดสินใจเอาอันนี้มาและไม่ผิดหวังสวยเลิศ bling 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 อ่ะดูสกอร์ คือเลิศเด้อ คือแบบ ดูดิ มันดีอ่ะมันไม่รู้จะพูดอะไรคือเลิศจบ นะ อันนี้คือไม่ชัวร์ชื่อนะทุกคนอย่าว่ากันนะ พยายามทำการบ้านก่อนมาอัดคลิปแล้วแต่หาไม่เจอจริงๆตัวนี้นะคะก็เป็นที่ขนานนามเนาะ Oil Slick นะคะ Oil Slick ซึ่งที่แบบมีประวัติว่าแบบ เคยพุ่งทะยานนะคะราคาขึ้นไปถึง 30,000 บาทนะคะใน eBay นะคะใบนี้นะเพราะว่าเหมือนมันเคยออกมาเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็โอ้โหตามหาออกกันประเทศเดียวมั้งแล้วก็ตามหากันควักเลยแล้วก็ หายไปเลยนะคะแล้วก็เหมือนมาออกปีนี้มาออกที่ อินโดสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ล่าสุดเนี่ยออกที่ไทยใช่ไหมคะเดี๋ยวเพนก็จะไปเก็บก็คือคืนนี้ที่อัดคลิปอะค่ะเป็นเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็จะไปรอคิวนะคืนนี้เป็นคืนที่13ใช่ไหมเดี๋ยวข้ามเที่ยงคืนไปก็จะเป็นคืนวันที่14ที่ต้องไปรอแต่คลิปนี้น่าจะอีกสักประมาณ1อาทิตย์ถึงจะ เอาลงนะ ก็ใบนี้นะอย่างที่บอกว่าเคยขึ้นไปถึง 30,000 แต่พอวันปีเนี้ยปีเนี้ยที่ มันไปออกที่ เขาเรียกอะไรนะ สิงคโปร์อินโดอะไรอย่างเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ ราคาเหลืออยู่10,000เคยมีคนมาเสนอขายเพนที่ 10,000 บาทเพนก็รู้สึกว่าเฮ้ย 10,000 ก็ยังไม่ไหวว่ะก็พักก่อนไม่เอาแต่ทีเนี้ย ล่าสุดก็มีคนเอามาเสนอขายอีกว่าแบบเฮ้ยพี่เพนแบบ 3,500 เอาไหมอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยในความรู้สึกนะก็คือว่า เขาน่าจะพอรู้ข่าวแหละว่าเดี๋ยวคงจะเข้าไทยแล้ว มูลค่ามันจะตกมาอีกสำหรับถ้าจะขายให้คนไทยอ่ะคือถ้าขายต่างประเทศเพนว่าไม่ซีเรียสหรอกมันคงขายได้เรื่อยๆแหละแต่ทีเนี้ยเขาก็คงกลัวแบบติดมือเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเวลาเขาซื้อแบบ pre-order มาเขาก็ต้องมีค่าหิ้วจากคนที่นู่นมีค่าส่งเพราะฉะนั้นมันก็คือจะไม่ใช่850แบบในไทยเนาะเขาก็เลยมาปล่อยที่ 3,500 เพนก็ซื้อนะแต่ถามว่าตอนนี้พอรู้ว่า จริงๆตั้งแต่ตอนที่ซื้อรู้อยู่แล้วนะคะว่าจะเข้าไทยแต่ไม่รู้ว่าเข้าเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เพิ่งมารู้ว่าเข้าไทยแล้วนะคะจะขายในวันจันทร์ที่14มิถุนายนนี้เพนก็ไม่เสียใจนะไม่น้อยไม่เสียดายไม่รู้สึกว่าเฮ้ยกูโง่หรือเปล่าวะที่แบบไปซื้อ 3,500 แทนที่จะซื้อ850เนาะเพราะว่ามันเป็นหลอดเขียวเหมือนกันนะมันไม่ใช่จีนของจีนนะคะ เพนรู้สึกไม่เสียใจเพราะเพนตัดสินใจไปแล้วในวันนั้นเพราะเพนบอกแล้วไงว่าณวันนั้นเพนตัดสินใจว่าเฮ้ยเอาเพราะเพนไม่รู้ว่ามันจะเข้าไทยเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นคือเอาไปก่อน 3,500 ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบสติกเกอร์ไทยแต่มันก็มาไม่มีสติกเกอร์นะ แต่อันนี้เราก็รู้ว่าเป็นของน่าจะอินโดถ้าจำไม่ผิดนะเป็นอินโดอันนี้ได้มาสรุปใบนี้ได้มาในราคา 3,500 แต่เดี๋ยวคลิปถัดไปเพนได้ oil slick หลอดเขียวแบบนี้ในไทยนะเดี๋ยวเพนจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันว่ามันเหมือนหรือมันแตกต่างกันยังไงอีกคลิปหนึ่งนะคะว่าของอินโดของไทยอ่ะมันเหมือนกันไหมเนาะเพราะว่า บางกระแสก็บอกว่า SKU ไม่เหมือนกันคนละ SKU กันเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะเพราะอันนี้มันไม่มีสติกเกอร์ด้วยทุกคนมันเลยไม่รู้ว่า SKU อะไรนะ โอเค 3,500 เนาะ ส่วนอันนี้นะคะชื่อดูโพยก่อน เบอร์รี่ชื่อน้องเบอร์รี่นะคะเบอร์รี่แต่อันนี้ต้องมีนามสกุลให้เขาคือเบอร์รี่เม็กซิโกนะคะซึ่งของเม็กซิโกเนี่ยแบบเหมือนเรารู้กันอยู่แล้วว่าแบบ หายากขายยากราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันเนี้ยก็คือแต่เพนโชคดีจังหวะได้มาราคาถูกเพราะช่วงนั้นที่ซื้อเขาขายกันอยู่ 7,900 แต่เพนได้มาในราคา 4,000 ทุกคนใบนี้ก็คือ 4,000 บาทนี่ น้องก็จะแบบ feel แบบทับทิมทับทิมอ่ะ เขาก็ใช้คำว่าเบอร์รี่อะเนาะตามนั้นแหละ นี่นะ เบอร์รี่หลอดเป็นเกลียวนะคะ หลอดเป็นเกลียวนะ เบอร์รี่เพชรจะเรียก ถ้าอันไหนที่มาจากเม็กซิโกเพชรจะมีนามสกุลให้เขาเบอร์รี่เม็กซิโกไลแลกเม็กซิโกอย่างเงี้ยเนาะ ให้เขานิดนึง เพราะว่าเม็กซิโกเป็นที่ขนานนามว่าแบบยากสุดเยอะสุดแพงสุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขานิดนึงนะคะ มาอันสุดท้ายแล้วทุกคน อันสุดท้ายเนี่ยนะ ไปหามามันมี2ชื่อนะคะ ก็คือ ตามที่เขาเป็น list มานะ เขาบอกว่าเป็น Blossom Bling นะคะ Blossom Bling แต่อีกอันนึงอ่ะเรียกอะไร Pearl Rose Gold หรืออะไรอย่างเงี้ยมั้ง เพนภาษาอังกฤษเพนไม่ชัวร์นะไม่แน่ใจนะคะ ตัวนี้นะ ได้มาในราคา 3,500 บาทนะคะ ตัวนี้ถามว่าชอบไหมพูดตรงไม่ได้ชอบนะคะ แต่เห็นเขาบอกว่ามันจะแบบมันก็จะเป็นตัวที่แบบ โอเคก็เลยซื้อไว้ หลอดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเขานะ แต่เป็นเกลียวๆนะคะ เป็นตัวบลิง คือเพนรู้สึกว่าเพนไม่ค่อยชอบอันที่โลโก้มันเป็นสีขาวแบบเนี้ย แต่บางคนเขาก็บอกว่ามันเป็นสีขาวก็ดีนะ มันจะได้เห็นชัดๆอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่พอมันเป็นขาวอะนี่ยังโชคดีนะว่า ตรงเนี้ยมันเป็นสีเดียวกับอันนี้ไง ถ้ามันเป็นสีใสเลยอะเพนอาจจะแบบยิ่งรู้สึกแบบไม่ชอบนะ ก็นี่นะเปิดทั้งหมด7ใบนะ ที่เพนซื้อมาในราคาแบบแพงที่สุดนะ ก็7ใบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรเกิน 3,500 สำหรับเพนก็รู้สึกว่าแพงแล้วอะแต่ใบนี้ก็บ้าบอซื้อไปได้นะ ใบนี้น่าจะ 6,900 ใบเนี้ยแพงสุดละ ใบนี้เป็นใบที่แพงที่สุดนะคะ 6,900 ก็สุดท้ายแล้วนะคะ จบละคลิปนี้พอละ เปิดราคา เปิดตัวที่แพงที่สุดที่เพนซื้อมาพอละ แต่อยากให้ทุกคนร่วมภาวนาว่าอย่าให้แฟนมาดูคลิปนี้นะคะ สาธุ บ๊ายบาย ทุกคนมีใบไหนแล้วบ้าง ซื้อมาราคาเท่าไหร่มาบอกกันหน่อย เผื่อใครได้มาถูกกว่าจะได้นั่งเสียใจเบาๆ <laughs> อย่าลืมมาคุยกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย